ลำดับการใช้ปุ๋ยของ Join&Coin นะฮะผมเคยทำคลิปวิดีโออยู่คลิปหนึ่งที่เกี่ยวกับลำดับการใช้ปุ๋ยแต่ณตอนนี้เนี่ยเรามี The Hero หรือปุ๋ยผงสูตรเข้มข้นเข้ามาเนี่ยผมก็เลยต้องทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมาใหม่เพื่อเรียงลำดับว่าเราควรจะใช้ปุ๋ยตัวไหนก่อนดีแต่ว่าใจความสำคัญนะมันก็จะไม่ต่างกันหรอกครับผมเอางี้เพื่อไม่ต้องไปย้อนดูคลิปก่อนๆนะครับผมจะเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับว่าต้นไม้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ไหนก็ตามนะฮะสิ่งสำคัญมากที่สุดนั่นคือการกินอาหารผ่านทางรากต้องบอกงี้ก่อนนะครับว่าต้นไม้มันกินอาหารได้2ทางนั่นคือทางรากกับทางใบนะครับซึ่งเจ้าตัวหลักสุดๆเลยนะครับนั่นคือการกินทางรากต้นไม้มันเกิดจากดินเพราะฉะนั้นพอเวลามันหากินมันจะหากินทางรากซะเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเราอยากจะให้ต้นไม้ของเราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่บำรุงต้นอย่างเดียวครับแต่ต้องบำรุงระบบนิเวศและระบบดินของต้นไม้ด้วยเพราะฉะนั้นเองครับเรื่องของการเรียงลำดับปุ๋ยของ Join&Coin กรณีที่เรามีงบประมาณจำกัดเราควรจะใช้ปุ๋ยตัวไหนก่อนดีนะฮะอันดับแรกหรือเบอร์แรกเลยนะครับนั่นคือปุ๋ยเม็ดครับปุ๋ยเม็ดของ Join&Coin มีทั้งหมด4สูตรด้วยกันนะฮะทั้ง JC 633 ทั้งมูลค้างคาว633 ทองล้น835 หรือว่าเป็นอินทรีย์สูตรสีเขียวอันนี้ได้หมดเลยถือว่าเป็นปุ๋ยเม็ดทั้งหมดนะฮะเป็นปุ๋ยพื้นฐานสำหรับต้นไม้ใครที่ยังไม่เคยใช้ปุ๋ยของ Join&Coin แล้วมีงบประมาณจำกัดผมแนะนำว่าเราเลือกเบอร์1นั่นคือปุ๋ยเม็ดครับอันนี้คือปุ๋ยเม็ดหลักๆอยู่แล้วนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีงบประมาณเพียงพอเราอาจจะช่วยเสริมช่วยเพิ่มเข้ามาครับลำดับที่2ของปุ๋ยนะฮะที่เราจะเลือกรองลงมาจากปุ๋ยเม็ดนั่นคือปุ๋ยน้ำครับปุ๋ยน้ำของ Join&Coin ทั้ง JC 301 หรือ F+ อันนี้แยกว่าเราจะใช้เพื่อบำรุงอะไรถ้าเป็น301สีเขียวเอาไว้บำรุงต้นบำรุงใบบำรุงรากส่วน F+ นะครับเอาไว้บำรุงต้นไม้ในขณะที่มันกำลังทำดอกหรือทำผลถามว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะบำรุงต้นด้วยในช่วงที่ทำดอกเราควรจะใช้2อันเลยไหมไม่ควรนะครับแค่ F+ อย่างเดียวก็เพียงพอในการบำรุงต้นและกระตุ้นออกดอกออกผลสำหรับต้นไม้แล้วครับอันนี้คือเป็นลำดับที่2ใช้ควบคู่กับปุ๋ยเม็ด ย้ำนะครับว่าเราควรจะใช้ปุ๋ยอันดับที่1ก่อนนะครับมีงบประมาณเหลือถึงใช้ลำดับที่2ไม่แนะนำนะฮะถ้าเกิดเพื่อนๆกระโดดข้ามมาใช้ปุ๋ยน้ำโดยไม่ใช้ปุ๋ยเม็ดอันนี้ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับอาจจะเห็นผลเร็วแต่ว่ามันจะได้ผลลัพธ์ที่ไม่ได้ยั่งยืนต้องบอกงี้นะครับว่าไม่ได้ยั่งยืนคือปุ๋ยน้ำเนี่ยมีเอาไว้เพื่อ ทำให้เกิดการย่นย่อระยะทางเห็นผลได้ไวเพราะว่าต้นไม้เนี่ยพอเวลามันกินธาตุอาหารนะมันจะกักเก็บใต้ใบการฉีดพ่นปุ๋ยน้ำให้ทางใบคือการย่นย่อระยะทางมันจะทำให้เห็นผลได้ไวมากขึ้นและจะส่งเสริมทำให้ต้นไม้มีปุ๋ย2ก๊อกก๊อกแรกคือปุ๋ยน้ำที่เราฉีดเข้าไปนะฮะมันถึงก่อนไงแล้วพอเวลาช่วงเวลาที่ต้นไม้มันกินอาหารในปุ๋ยน้ำเนี่ยช่วงเวลานั้นธาตุอาหารจากปุ๋ยเม็ดมันก็จะขึ้นมาด้วยครับ นอกจากนี้นะครับปุ๋ยน้ำทุกสูตรมันไม่ได้มีตัวอินทรีย์วัตถุไม่มีจุลินทรีย์เหมือนปุ๋ยเม็ดเพราะฉะนั้นมันไม่สามารถที่จะปรับระบบนิเวศในดินได้ปุ๋ยเม็ดเท่านั้นที่จะปรับระบบนิเวศในดินได้เราก็เลยต้องใช้ปุ๋ยเม็ดเป็นปุ๋ยเบอร์แรกปุ๋ยน้ำเป็นปุ๋ยเบอร์ที่2นะครับแล้วลำดับที่3ล่ะคืออะไรลำดับที่3ที่ผมอยากจะแนะนำนะฮะถ้าเกิดเรายังมีงบประมาณเหลืออยู่นั่นคืออาหารเสริมอาหารเสริมสำหรับต้นไม้ครับในสูตรของ Join&Coin ก็จะมีฮิวกับมีแอคมี่เจ้าตัวฮิวเนี่ยมันคือไคโตซานครับพอเราฉีดพ่นเข้าไปปุ๊บมันจะช่วยส่งเสริมทำให้ต้นไม้กินปุ๋ยเก่งขึ้นทำให้ต้นไม้มีสุขภาพที่ดีมากขึ้นนะครับกินปุ๋ยเก่งแล้วก็เป็นการเคลือบต้นไม้เพื่อป้องกันเชื้อโรคเชื้อราด้วยส่วนแอคมี่ครับอันนี้เอาไว้ป้องกันและรักษาเชื้อโรคเชื้อราที่อยู่ในต้นไม้และยังช่วยกระตุ้นทำให้รากฝอยของต้นไม้เนี่ยมันเติบโตได้ดีมากขึ้นอันนี้คืออาหารเสริมให้กินปุ๋ยเก่งคือแค่ใช้ปุ๋ยเม็ดกับปุ๋ยน้ำก็เพียงพอแล้วครับในการบำรุงต้นไม้แต่ถ้าเกิดเราอยากจะให้มันกินปุ๋ยเก่งมากขึ้นควรใช้หิวถ้าเกิดเราอยากป้องกันเชื้อโรคเชื้อราที่เป็นอุปสรรคในการดูดซึมธาตุอาหารของต้นไม้ก็ใช้แอคมี่เข้าไปร่วมด้วยครับแอคมี่นี่คือเอาไว้ใช้รักษาและป้องกันได้ด้วยนะอันต่อมาครับอันดับที่4อันดับที่4ผมถือว่าอยู่ในชั้นเดียวกันนะครับนั่นก็คือกรดอะมิโนพลัสครับตัวพลัสเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพลัส1หรือพลัส2ตัวนี้เป็นกรดอะมิโนฉีดพ่นเอาไปแล้วต้นไม้เอาไปใช้ได้ทันทีเลยโดยไม่ต้องย่อยครับจะถือเป็นปุ๋ยก๊อกแรกสำหรับต้นไม้ก๊อกที่2คือปุ๋ยน้ำก๊อกที่3คือปุ๋ยเม็ดเห็นไหมครับมันจะเป็นปุ๋ย3ก๊อกเราไม่แนะนำถ้าเกิดเพื่อนๆจะใช้แค่พลัส1อย่างเดียวหรือพลัส2อย่างเดียวไม่แนะนำครับมันไม่ยั่งยืนมันเห็นผลไวจริงแต่มันไม่ยั่งยืนตัวนี้คือกรดอะมิโนก็จะช่วยส่งเสริมทำให้ต้นไม้เนี่ยมันมีศักยภาพที่ดีมากขึ้นแล้วอีกอันนึงคืออะไรที่ผมว่ามันอยู่ในชั้นเดียวกันนั่นคือ The Hero ครับ The Hero คือปุ๋ยผงสูตรเข้มข้นนะครับก็อยู่ในชั้นเดียวกันกับ Plus นะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดเราใช้ The Hero เข้าไปด้วยศักยภาพในการเติบโตของต้นไม้มันจะเพิ่มขยับทวีคูณขึ้นไปอีก1ชั้นครับเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้ว The Hero กับ Plus เนี่ยมันควรจะเลือกอันไหนก่อนดีถ้าเกิดเรามีงบประมาณจำกัดถ้าเป็นผมนะผมจะใช้ The Hero ครับ ผมจะใช้ The Hero ครับจะเลือก The Hero ก่อน อันที่ 1 คือราคามันถูกกว่า เพราะว่า 1 ซองเนี่ยผสมน้ำได้ตั้ง1,000 ลิตรเลย อันที่ 2 คือ The Hero มันช่วยเพิ่มศักยภาพของปุ๋ยน้ำและปุ๋ยเม็ดที่เราใช้ด้วย แล้วถ้าเกิดงบประมาณยังคงเหลืออยู่ก็ค่อยไปใช้พลัสถ้าเป็นผมนะ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะใช้พลัสก่อน The Hero ก็ไม่ว่ากันครับ เพราะมันอยู่ในชั้นเดียวกัน ผมถือว่าเป็นความจำเป็นที่อยู่ในชั้นเดียวกัน แล้วแต่งบประมาณของเพื่อน แล้วแต่เป้าหมายของเพื่อนว่าเพื่อนๆอยากจะบำรุงต้นไม้ให้มันมากน้อยขนาดไหน แล้วแต่เพื่อนๆอาจจะถามว่าเอาแล้ว Growth 1 Growth 2 อ่ะต้องใช้ไหม หลายๆท่านเอาสูตรนี้มาให้ผมครับ ผมบอกงี้นะครับว่าถ้าเกิดเราใช้พลัส1พลัส2แล้วไม่ต้องใช้ Growth 1 Growth 2ก็ได้ เพราะว่ามันเหมือนกันมันคือกรดอะมิโน Growth 1 Growth 2ไม่ใช่ปุ๋ยชีวภาพมูลค้างคาวหมักไม่ใช่นะฮะ มันเป็นกรดอะมิโนที่ผลิตมาจากบริษัทเดียวกันที่ผลิตปุ๋ยมูลค้างคาว 633 คือค่ายเดียวกัน คือปุ๋ยมูลค้างคาว 633 กับ Growth 1 Growth 2มันคือค่ายเดียวกัน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า Growth 1 Growth 2คือมูลค้างคาวหมักชีวภาพไม่ใช่นะฮะ มันคือกรดอะมิโนนี่แหละ ส่วนพัท1พัท2เป็นค่ายเดียวกันกับปุ๋ย JC 633 ซึ่งเป็นแบรนด์บริษัทประมาณนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราใช้พัท1พัท2แล้วก็ไม่ต้องใช้ Growth 1 Growth 2ก็ได้หรือถ้าเกิดใช้ Growth 1 Growth 2ก็ไม่ต้องใช้พัท1พัท2ก็ได้ มันมีค่าเท่ากันครับ ก็ประมาณนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลือกก็อยู่ที่งบประมาณอยู่ที่เป้าหมายในการดูแล เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาเล่าให้ฟังครับว่าทำไมเราถึงจะต้องใช้ปุ๋ยของ Join&Coin หลายตัวใช้ตัวเดียวได้ไหม ใครที่เห็นว่าคลิปวิดีโอผมมีประโยชน์หรือสนใจเรื่องของปุ๋ยของ Join&Coin ก็ติดต่อผมได้นะครับตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ แล้วพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ